มาแล้วฮะมาแล้วฮะ มาแล้วฮะมาแล้วฮะ อะไรมา เสียงสองนะครับรู้จักไหมฮะรู้จักเสียงสองไหมฮะ นี่เอาจริงเหรอจะพูดเรื่องนี้จริงเหรอแล้วเออเออพูดเขาอาจจะฟังนะเออพูดเขาอาจจะไม่ฟังเนี่ยนี่นี่นี่มีคนพูดกับผมตลอดเวลานะฮะรู้จักไหมฮะเสียงสองนะครับเสียงสองเกิดขึ้นจากตัวท่านเองแหละครับนะครับเอ่อผมใช้เวลาเยอะมากนะครับกับเรื่องเรื่องเสียงสองแล้วก็ใช้ใช้เวลาใช้เวลาเยอะมากในการที่จะดูแลกำกับแล้วก็จัดการกับเสียงสองนะครับเพราะมีความรู้สึกว่า บ่อยครั้งมากเลยนะครับเสียงสองเนี่ยไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลย <laughs> เสียงสองทำให้ผมมีความรู้สึกแย่ลงนะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับช่วงโควิดมาใหม่ๆเนี่ยบอกตรงๆว่าตอนนั้นงานไม่มีเลยนะงานแบบ ซีโร่จากจากเคยเคยรับงาน สี่ห้า งานนะครับแล้วก็ดูแลลูกน้องเต็มไปหมดเลยนะครับพอโควิดมาปุ้ม งานหายเกลี้ยง ครับตอนนั้นเนี่ยเสียงสองมาเต็มเต็มผมฟังเสียงสองทุกวันเนี่ยเข้าขั้นเข้าขั้นซึมเศร้านะนะครับแต่ เข้าขั้นแหละนะครับแต่ผมแค่พยายามจะเอาชนะมันนะครับเพราะว่า เอ่อเราไม่ได้เป็นอย่างที่เสียงสองว่านะครับเสียงสองนี่มักจะบอก เอ่อเอ่อสมมุติจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมักจะบอกจะทำดีแล้วโอ้ยเราไม่ได้หรอกนู่นนี่นั่นแล้วก็เอ่อถ้าทำไปแล้วถ้ามันไม่สำเร็จล่ะนะครับแล้วถ้าสำเร็จแล้วจะทำไงต่อล่ะนะครับแล้วถ้าเกิดทำไปแล้วถ้ามันไม่สำเร็จเพราะอะไรคนอื่นไม่ชอบล่ะแล้วถ้าเกิดคนอื่นไม่ชอบแล้วชีวิตเราจะเป็นยังไงต่อล่ะ เต็มไปหมดเลยครับนะครับเพราะฉะนั้นเสียงสองเนี่ยท่านผมว่านะท่านทุกท่านแม้กระทั่งใครฟังอยู่ตอนนี้นะครับก็จะต้องมีเสียงสองตามมาเนี่ยไปฟังไอ้ไอ้หมอนี่ทำไม <laughs> ไปฟังมันอยู่ทำไมมันพูดเรื่องอะไรอะไรเงี้ยนะครับมาอยู่ตลอดเวลา ผมได้มีโอกาสได้อ่านหนังสือนะครับชื่อภาษาอังกฤษก็คือ The Untethered Soul นะครับของ Michael A. Singer นะครับเป็นรูปม้าวิ่งอยู่ริมชายหาดนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้ดังมากตอนที่โอปราห์วินฟรีเอาเชิญ Michael A. Singer มาสัมภาษณ์นะครับแล้วก็เป็นหนังสือเล่มบางๆนะฮะ แล้วก็เป็นเหมือนนิยายเลยแล้วผมบอกเลยว่าอ่านแล้วสนุกมากนะครับเป็นหนังสือผมว่าน่าจะเป็นหนังสือ เล่มแรกและเล่มเดียวที่ทำให้ผมรู้จักเสียงสองของผม มากๆนะครับหลักๆของหนังสือเล่มนี้ไม่มีอะไรคือสอน มีมีมีกระบวนการมี practice ที่ทำให้เรา รู้จักว่าอย่างแรกเลยกำหนดว่าเอ๊ะรู้จักไหมว่าตัวคุณคือใครเวลาเวลาเวลาเราพูดว่าผมอย่างนั้นผมอย่างนี้เนี่ยผมนี่คือคนไหน ผมเนี่ยคือผมที่พูดไปหรือผมที่เสียงสองบอกมาว่านี่เธอเวลาไปเจอคนนี้เนี่ยนะครับให้เธอบอกเขาว่า เราคือคนนี้นะอะไรเงี้ยนะครับพอเข้าใจไหมฮะเรามีเสียงสองกระซิบเราอยู่ตลอดเวลานะครับหนังสือเล่มนี้ บอกบอกให้เรารู้จักเสียงสองให้เราเข้าใจเสียงสองนะครับแล้วทำยังไงก็ได้ให้เราดึงตัวเองออกจากเสียงสองให้ได้นะครับจะดึงได้เนี่ยนะครับจะต้องมีสติอย่างอย่างแรกต้องรู้จักก่อนว่านี่คือเสียงสองแล้วหน้าที่ของเสียงสองเนี่ยนะครับมีมีหน้าที่อย่างเดียวเลยจะทำให้เราปลอดภัยแต่เขาไม่รู้นะครับว่าคำว่าปลอดภัยเนี่ยคืออะไรนะครับเช่นเอ่อเรารู้อยู่แล้วว่า สมมุติถ้าเกิด ไม่มีตังค์นะครับเดินไปขอยืมเพื่อน นะครับแล้วก็บอกว่าตัวอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมนึกอะไรไม่ออกนะครับแล้วแล้วในในสมองก็จะบอกมาแล้วจะไปเลยเดี๋ยวเพื่อนเขาจะนู้นเพื่อนเขาจะนี้เพื่อนเขาจะนั้นนะครับทั้งทั้งที่การไปขอยืมสตางค์เพื่อนๆจะทำให้เรามีชีวิตรอดนะครับแต่เสียงสองจะบอกอีกอย่างนึงนะครับบอกให้เราอยู่นิ่งๆผมประมวลผลประมาณแบบนี้ตั้งแต่อ่านหนังสือเล่มนี้มาผมนั่งประมวลผลอยู่ตลอดว่าเสียงสองพยายามทำอะไรกับผมอยู่นะครับเสียงสองเหมือนกับพยายามทำให้ผมอยู่นิ่งๆเพราะว่าการอยู่นิ่งๆนี่คือรักษาพลังงานรักษาเอ่ออะไรหลีกหนีจากอันตรายโดยรอบนะครับแต่เสียงสองไม่ค่อยจะได้ไกด์ไลน์ผมเท่าไหร่ว่าผมควรจะทำอะไร ที่เป็นสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับสำหรับตัวผมเพราะฉะนั้น ระวังให้ดีผมอย่างแรกวันนี้อยากจะบอกเรื่องเสียงสองนะครับอย่าไปเชื่อมันมากนะครับทั้งๆที่ ไอ้ไอ้ไอ้มันได้พูดถึงเนี่ยก็คือตัวท่านอะแต่มันเป็นลักษณะความคิดที่มักจะปกป้องเรานะครับทำให้เราปลอดภัยแต่คำว่าปลอดภัยเนี่ยนะครับเสียงสองไม่ได้รู้หรอกนะครับว่าอันนั้นคือความปลอดภัยจริงหรือเปล่านะครับแค่เป็นความปลอดภัยทางด้านกายภาพนะครับเพราะฉะนั้น วิธีการที่จะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจว่าเสียงสองเป็นยังไงนะครับ เครื่องมือตัวเดียวเลยนะฮะที่จะช่วยท่านได้คือนั่งสมาธินะครับแล้วทำให้ท่านรู้ว่าตอนนี้เสียงสองพูดอะไรกับท่านอยู่และท่านมีโอกาสที่จะไม่ฟัง เข้าใจเขาว่าเขาจะพูดแล้วเราก็จะไม่ฟังเพื่ออะไรฮะพอเราแล้วข้อดีของการเข้าใจเขาแล้วแล้วเราไม่ฟังเนี่ยมันสุดยอดแล้วเพราะอะไรรู้ฮะเขาจะให้ให้เขาจะให้ข้อคิดทางหนึ่งแล้วผมกลับมีความรู้สึกถ้าเขาให้ข้อคิดแบบนี้แล้วผมตัดสินใจทำอีกทางหนึ่งนะ มักจะเป็นผลนะครับ <laughs> มักจะเกิดพลังมักจะเกิดมักจะเกิดเรื่องดีๆอันนี้เป็นข้อสังเกตผมเองนะครับเป็นข้อสังเกตของผมเองไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเขาพูดอะไรแล้วก็ทำตรงกันข้ามอันนั้นท่านต้องลองเพราะว่าที่มาของเสียงสอง เรื่องที่เสียงสองพูดเหตุผลที่เสียงสองใช้เนี่ยของแต่ละคนต่างกันมากนะครับของผมเป็นแบบนี้ผมรู้เลยเขาจะเนี่ยเพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมามันเป็นแบบอย่างอย่างหนึ่งเสียงสองก็เลยพูดแต่เรื่องแบบนี้นะครับเอาเหตุผลที่ไหนมาไม่รู้แต่เขาเอามาจากประสบการณ์ผมนี่แหละนะครับฉะนั้นทุกวันนี้เสียงสองพูดอะไรผมทำตรงกันข้ามมัน work สำหรับผมนะครับแต่ยังไงซะประเด็นวันนี้คือลองหัดฟังเสียงสองลองลองตระหนักว่าท่านมีเสียงสองอยู่หัดฟังเสียงสองแล้วก็ดึงตัวเองออกจากเสียงสองออกมานะครับแล้วท่านจะพบ ทางออกในหลายๆเรื่องของชีวิตท่านครับรู้วันนี้ทำวันนี้ทำเลยครับ